สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ phurockza นะครับ เราจะมาเล่น Minecraft ครับ hardcore อีกทีนะ ก็วันนี้มันก็ไม่คิดอะไร แผนของผมคือสร้างบ้านใหม่ เข้าใจใช่ไหมว่าสร้างบ้านแปลว่าอะไร ไม่เข้าใจมันจะกราบเลย นะ สร้างบ้านเล็กๆอะไรวันนี้ บ้านเรามีแต่ถ้ำว่ะ บ้านเรามีแต่ถ้ำว่ะ โอ้ กระถางนี้ ช่างเป็นอะไรที่ งดงาม คงจะรวยมากเลยคราวนี้ ข้าพเจ้ารวยเล็กแล้ว ขายที่เคยด่าหยาบคายข้าพเจ้าก็ ตรงตอนนี้เจ้า อิจฉา ข้าไปแล้วกัน มันทะลุนะครับเนี่ย แน่ทะลุจริงด้วย หมดรูจริงด้วย แต่เมื่อไหร่ข้าวจะโตสักที เราสร้างบ้านตอนแรกที่ผมคิดมานะ จะสร้างบ้านตรงเนี้ย โอเค สร้างบ้านสร้างได้ แต่สร้างชีวิตใหม่ได้ไหมครับ hardcore เนี่ย ไม่ใช่ เนี่ย เอามาเผา เปียบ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  น่าได้ด้วย อาน่า อย่ามาคิดกับพี่นะ อย่ามาคิดอะไรกับพี่นะ แน่ อะไรมันจะเก่งขนาดนี้ ถ้าเกิดโลกจริงสร้างบ้านอย่างนี้จะเป็นอย่างไรกัน ถ้าเกิดโลกนี้สร้างบ้านอย่างนี้ได้คงจะดีมาก ดีฝุดๆอะ ดีฝุดๆดีฝุดๆ ผมไม่สน บ้านเราจะทำด้วยอะไรจะนานแค่ไหน เราจะไม่แคร์ แต่ผมอยากจะบอกความมีค่า วิดีโอเนี่ย แป๊บเดียว องงนะเต้ บังคลาเต้ บังคลาเต้ ก็ใช่ไหมบังคลาเต้ น่ะผมคิดได้แล้วต่อไปก็ น่า แน่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สี่สี่ โอเค น่าได้ได้ไหม น่า เก็บเก็บเก็บ น่ะนี่คือวิธีการสร้างบ้านผมใน Minecraft นะ สร้างเป็นโครงสร้าง มันปกตินะไหม หมดแล้ว สร้างเหมือนปกตินะครับวิธีการสร้างบ้านของผมนะ โอเค ก็ได้ละสิ่งต่อไปทำ เป็นไง สร้างบ้านที่แสนเร็ว และเงียบง่าย ก็มืดแล้ว ติดไฟไว้สักดอกเนี่ยกลับเข้าบ้าน ฝันดีนะจ๊ะดอกไม้ ฝันดีค่ะฝันดีครับ ก็ว่าไป ผักสเละ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอ๊ะเรามีโอ้ตั้งยี่สิบอันเนี่ย ทำไมนายทำอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ มันจะมืดแล้วไม่ใช่เหรอ เออมืดแล้วไง ทำไมหลับไม่ได้ น่ะหลับได้นี่หว่า มันเราจะโดนเกมหลอกเมื่อกี้เนี่ย อืม อืม โอเคช่างมันเถอะสร้างบ้านต่อ นี่ หมูเอ้ยหมูดีต้องมีหน้าที่หนึ่งอย่างสองอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือเจ้าของสองโดนฆ่าให้ตายจบนะ จบเพลงกล่อมเด็กนะครับทุกคนเอาไปลองได้ เพลงกล่อมเด็ก แบบเวอร์ชันเถื่อน เฮ้ยโอ้ย โอ้ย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 มันรู้สึกเจ็บใจ แฟนพี่มีหรือเปล่า มี อืม ขุดทำไมอ่ะล่ะ ขุดไปอย่างนั้นแหละ ขุดทำไมขุดไปอย่างนั้นแหละ ฮึม ฝีมือขั้นเทพไปช่วยอะไรได้ นี่ผมคิดจะทำอะไรอยู่เนี่ย ขยายบ้านเหรอ ขยายไหม อ๋อใช่ผมจะทำตรงนี้เป็นเหมือง เออลืมเลย เลยกดไว้ไว้อ่า โอเคสิบแปดอัน ขอบคุณมากเลยนะหมูที่ให้เราเสียสละชีพเนี่ย จำไว้นะเสียชีพอย่าเสียสัตว์ เฮ้ อ้าวเกิดอะไรขึ้น คือไม่แก้ไปโอ้โห นี่ยิ่งไม่กล้า แน่ เรากลับมาเกิดอย่างเช่นเดิม นางเงิบ มันไม่ใช่น้อยเนี่ย นายรู้ไหมฮะ นายรู้ไหมฮะวัว อืมนึกว่าวัวอยู่ ก็ดีนะ <laughs> บ้านผมอ่ะมีไก่เยอะ ได้ยิงทุกวัน บนเกมยิงปืน ได้ยิงไก่ทุกวัน แต่พอไม้ครับแล้วไก่อะแทบไม่ได้ยิง ได้แต่กิน ซึ่ง <laughs> เศร้ามาก โอเค ผมอยากบอกไว้ฮะ จริงๆแล้วผมอยากเลยจบ พอไหมเนี่ย นั่น อึ๊บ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 นั่นไง ว่าแล้ว ลืมไปสนิทเลย เราเดินแบบเงบเงบไปเลย โอ้ย เกือบจะทำประโยชน์แล้วไง แง่ เป็นไง บ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการย้ายของนะครับ ย้ายของ สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือนะครับ เงียบไปนานเลย ขอโทษขอโทษ ขอโทษที่เงียบ แล้วก็จะไปเอาทรายครับ ผมรู้แล้วทรายไหน ก็ตอนที่เราไปตรงนั้นแหละ ตอนนั้นแหละ ตอนนั้นเลย หาแกแสนน่ารักนั่นแหละ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ดูรู มีรูมุดรูเปิด แต่ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ใครที่ขายโตเกียวอยู่เนี่ย แล้วมาดูของผมเนี่ย ผมจะบอกเคล็ดลับโตเกียวอันแสนยิ่งใหญ่ให้นะฮะ โปรดฟังดีๆ ถ้าเกิดคุณจะทำโตเกียวแล้วก็ คุณควรใส่ซีอิ๊วขาวเยอะๆ เพราะว่า มันทำให้รสชาติเค็มกลมกล่อมได้ แต่ถ้าเกิดคุณใส่กรอกเยอะเกินไป มันจะทำให้รสชาติไม่อร่อยเท่ากับซีอิ๊วขาว แต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดคุณใส่ทอสทาคุมิเนี่ย มันจะอร่อยมาก แล้วมันเป็นของญี่ปุ่นแล้วมันก็หวานดี และอีกอย่างนะ ผมชอบด้วย นะ คงจะเข้าใจกันนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนะ ชิ้นละหนึ่ง ชิ้นละหนึ่ง เออ ชิ้นละอะไรดี ช้อนหรือว่าขวดดี อืม หนึ่งขวดนะครับ รับรองเค็มปีโรคไตมาทันที นะครับ แล้วเขาก็จะมา ขอบคุณคุณอย่างเป็นมาก เรามานับกระจกก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบแปด โอ้โห ยี่สิบ ยี่สิบสอง โอเค สิบหก โอเค นี่ก็เรียบร้อยนะครับ เราไปเช็คฟาร์มกัน ยังไม่โต ไม้เป็นละกัน แง่ เป็นไง อืม อ๋อใกล้จะมืดแล้วป่ะ บ้านเก่าเป็นเมืองไปแล้ว เฮ้ย คิดอะไรออกแล้วคิดเก็บไว้ ดูพระอาทิตย์ตกดินใกล้ๆ อืม ใคร กระจกเอ๋ยจงบอกทีว่าใครหล่อที่สุดในปัตตภี มันไม่ยอมตอบครับช่างมันเถอะยังไงมันก็หล่อละ เฮ้ยเรากดแล้วเนี่ยเออ ง่วงนอนจังเลย เป็นหลับดีกว่า แอคแอคโอเวอร์แอคครับ โอเค สองอันพอ จริงใส่แค่สองอันพอนะ แค่นี้ก็เยอะเลย ความคิด มันอยู่ที่คนคิด ในบ้านก็ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับกับวันนี้ก็ phurockza Channel นะครับก็ต้องขอลากันแค่นี้ ก็บาย